วันๆ ก็แดกแต่ส้มตำนะมึงอ่ะ มึงนี่ไงนะ วันนี้แดกอะไร ตำซั่ว ขนมจีนก็เยอะอยู่ แล้วมึงก็ยังแดกคู่กับขนมจีนคลุกน้ำปลาอีก นี่ขนมจีนน้ำปลา นี่ขนมจีนปลาร้า มันต่างกันเหรอเหลือ มึงเคยสำนึกมั่งไหมที่กูพูดกับมึงเนี่ยเหลือ ว่ากูเป็นฝรั่ง ฝรั่งคนอื่นน่ะเขาก็กินแต่สเต็ก พิซซ่า อะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนนะเคยมาเที่ยวเมืองไทย เพื่อนคนไทยพาไปดูวัดพระแก้ว ไปไหว้พระ มึงก็พากูไปแต่ทุ่งนาไปจับกบ คนอื่นไปกินผัดไทย ไก่ย่างหอมใบเตย มึงก็ตำบักหุ่งกับตำบักถั่ว บักปอบมึงเอ้ย
เอ้ย เอาส้มตำมาอีกห้าจาน
โอ้โห ตายแล้วกูอะ
แดกหมด
ใส่ปลาร้าเยอะๆ เด้อ